สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพาเพื่อนๆมาใส่ทุเรียนใส่ปุ๋ยทุเรียนนะทุกคนก็คือปุ๋ยอินทรีย์ก็คือเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะทุกคน นี่เราจะมาใส่ ใส่กับต้นทุเรียนเรา ปุ๋ยขี้ไก่ที่เขาอัดเม็ดมานะทุกคน ก็มันจะใส่ง่ายทุกคนเนาะเขาอัดเม็ดเขาขาเชื้อมาเนาะก็คือ เขาผ่านความร้อนมา ก็คือฆ่าเชื้ออ่ะ อันนี้เราก็จะมา ใส่ทุเรียนเรา ก็คือทุเรียน ใส่ประมาณสองกิโลนะทุกคน เราจะใส่ต้นละสองกิโล ก็ต้นหนึ่งมันมีสองต้นก็ใส่สี่กิโล มาดูการใส่กันเลยทุกคนปะ ไปไปใส่กันเลย อันนี้ก็คือเราใส่ เราจะใส่รอบๆนะทุกคนใส่แถวๆรอบๆนอกนี่เนาะ รอบนอกโคกนี่ทุกคน ก็ทุเรียนเขาเริ่มโตแล้วเขาก็เริ่มหาออกมาหากินแถวข้างนอกแล้วเนี่ย เราก็ใส่รอบๆนอกเนี่ย เอาที่เนี่ย คืออันนี้เราก็มาตัดแต่งกิ่งแล้วทุกคน ตัดแต่งกิ่งเนี่ยเขาก็แตกอ่อนเนาะ แล้วก็สะสมอาหารให้เขา ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไป แล้วก็ ป้องกันยาฆ่าแมลงเนาะหรือป้องกันฆ่าแมลงเพราะว่าถ้าเราป้องกันไว้ก่อนแมลงเขาก็จะไม่เข้ามากัด เนาะ แล้วคราวนี้เราก็ เวลาเขาแตกอ่อนแล้วก็ฉีด ป้องกันแมลงแล้วก็ฉีดยา เป็นปุ๋ยอะปุ๋ยทางใบคือสูตรเสมออะไรนะทุกคนเนาะปุ๋ยทางใบแล้วก็ใส่ไปทางล่างแล้วก็เติมสูตรเสมอหรือว่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ได้ และอินทรีย์นี้เราก็เติมทุกสามสามเดือนหรือว่า เราใส่ปีละสองครั้งถึงสามครั้งก็ได้เนาะก็แล้วแต่ ตัวนี้ก็คือเป็น ที่เขาปรับปรุงดินแล้วก็เขาก็กินไปเรื่อยๆเพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาจะ ทำการออกฤทธิ์ช้าจักหน่อย เราก็มาเติมให้เขาเรื่อยๆ เนาะเขาเรียกว่าเติมน้อยๆก็เติมบ่อยครั้งถ้าเติมเยอะๆก็เติม เติมนานๆเติมทีหนึ่งก็เติมเยอะๆทุกคน เพราะเขาก็ต้องการ มีอาหารกินเรื่อยๆเนาะ ทุเรียนเราเนี่ย วันนี้เราก็มาแปลงนี้ค่ะทุกคนแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเราก็มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะเราจะพาไปดูทุกคน ว่าทุเรียนกำลังแตกใบทุกคน นี่เขากำลังแตกอ่อนแตกใบ แล้วก็ช่วงวันนี้ฝนก็น่าจะตกนะทุกคนวันนี้เขาบอกว่า วันที่ สิบเก้า เขาว่าฝนน่าจะจะตกเนาะก็มาจริงๆทุกคนไปแล้วยุคนึง เหลืออีกยุคต่อไปก็ถ้าฝนลงมาตกลงมาก็ ถ้าฝนลงมาก็จะมีผลเสียก็คือ เวลา พื้นนี่เขาชุ่มเขาเปียกนะทุกคน ก็ทุกที่เนาะไม่ใช่เฉพาะพวกทุเรียนเราพวกทุเรียนเราเขาชุ่มชื้นอยู่แล้วพอต้องให้น้ำมันเนาะแถวที่ไม่จุดประสงค์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีแมงแมลงหรือว่าผีเสื้อเขาจะขึ้นมาจากใต้ดิน ถ้าฝนดูตกเมื่อไหร่ก็คือทำการมาป้องกันยาฆ่าแมลงเนาะป้องกันยาแบบแมลงไม่ให้แมลงเข้ามา ก็คือก็มีทางทางเดียวทุกคนค่ะจะให้ทันหรือว่าเราจะเอาใบทุเรียนของเรา แปลง อันนี้ก็สองปีกับเก้าเดือนทุกคน ก็เป็นแปลงเล็กๆเป็นแปลงเล็กๆทุกคนไม่ได้เยอะเนาะเป็นแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงาน เราปลูกไปตอนนี้ร้อยสามสิบต้นทุกคนก็คือ เออทำไมปลูกร้อยสามสิบต้น ก็คือเราปลูกต้นโคกละสองต้น เนาะโคกละสองต้นแล้วก็เราก็ ตรงไหนพื้นที่ที่เราว่างๆเราใส่หมดเลยนะ คือไม่ให้ว่างอ่ะเรามีที่น้อยจำกัดนะเนี่ยก็ยังจุดประสงค์ของเรายังไม่พอที่จะนะนะตรงนี้อ่ะ เราก็จะเอาดินมีตังก่อนนะทุกคนมีตังก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีตัง รอดูว่าผลผลิตต่อไปเราจะเอาเมื่อว่ามาเสริมตรงกลางเนี่ย จะเอาดินมาใส่ตรงกลางเนี่ย ก็เป็นเราจะใส่เป็นตรงเนี้ยทุกคน ก็เราจะไม่ใส่ตรงกับโคกทุเรียนนะ จะใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ช่องเป็นหน้าช่องอย่างนั้นไปอย่างเงี้ยแต่เราจะตรงกลางตรงนั้นแล้วก็จะเอาไว้เป็น ที่วิ่งรถ เนี่ยเนาะ ก็คือตรงนี้จะมีช่องเดียวที่จะต้องว่างทุกคน นอกนั้นช่องตรงโน้นอ่ะก็มีช่องตรงโน้นเราก็จะเอาดินมาใส่อีกเราก็จะเสริมไปอีกไม่ต่ำกว่าประมาณ ประมาณเกือบยี่สิบต้น ก็ มันก็คือว่าจะเต็มพื้นที่เลยแปลงแปลงนี้หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนี้จะสามารถแบบ มาเพิ่มอีกประมาณยี่สิบต้นตอนนี้ร้อยสามสิบต้นก็จะเป็นร้อยห้าสิบต้นประมาณนั้นทุกคน เนาะก็คราวนี้ต่อไปแล้วก็มีแต่ว่า เวลาเขาตายหรือเขา นั่นเราก็เสริมให้ทันอย่างเดียว อันนี้เรายังเป้าหมายของเรายังมีจะเสริมอีกคือว่า หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนี้คือเราจุดประสงค์ของเรายังมีเป้าหมายจะเสริมให้เต็มอีกทุกคน ก็คือก็จะไม่ให้ว่างเลยเนาะ อ่ะไปดูกันดู การใส่ปุ๋ยอินทรีย์กันเถอะ ทุกคนเราก็มาใส่กันอีกเนาะ ก็คือ เราก็โรยไปนี่ทุกคน โรยรอบๆนอกเลยเราไม่ต้องเอาไปเข้าตรงใต้ก็ได้โคนตรงนั้นก็ได้ เพราะว่ารากทุเรียนนี่เขาออกมาข้างนอกหมดแล้วตัวขนาดนี้เนี่ย เขาสามารถออกมาถึงนี้ได้แล้วทุกคนแล้วก็ โรยแถวนี้ไม่ต้องห่วงว่าทุเรียนจะไม่ได้รับประทาน ทุเรียนจะไม่ได้กินนะทุกคน บางครั้งก็พูดเพราะเกิน อืบ โรยไปตรงนี้โรยไปเลย แล้วเราก็เข้าคอยเข้ามาดูเรื่อยๆ กิ่งแขนง ที่ว่าออกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็เอาออกได้ทุกคนค่ะ เรา เอาออกได้ก็คือกิ่งแขนงของเขาเนี่ยเขาก็สามารถแบบประหยัด ค่า ใช้จ่ายลงนะ เพราะว่ากิ่งแขนงนี่เป็นกิ่งแขนงที่แบบเขา เวลาปุ๋ยลำเลียง ขึ้นไปสู่ลำต้นเนี่ยกิ่งแขนงเนี่ยเขาจะเป็นที่แบบ เอาปุ๋ยไปเลยนะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเดี๋ยวเราก็มาเอาออกอะเนาะก็คือถ้าเรามีเวลาเราก็ตัดแขนงเล็กน้อยๆออกก็คือทุเรียนเรามันก็จะได้ลำเลียงต้นนี้ไป จากเหง้าไปหายอดแบบได้สะดวกสบายไม่ต้องไปค้างจุดไหน ก็นี่แหละเขาก็จะลำเลียงมาตามกิ่งก้านสาขาเนี่ย ก็กิ่งแขนงเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขา ได้รับอาหารก่อนนะเขาต้องกินก่อนอย่างนั้นเขาจะสวยอะทุกคน เขาจะเป็นยอดใหญ่ยอดมกยอดโต ก็คือเขาได้กินอาหาร ก่อนเพื่อนเพราะว่าเขาอยู่ใต้กิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย กว่าอาหารจะลำเลียงไปตามกิ่งก้านสาขาข้างบน ก็คือแขนงของเราเนี่ยเขาจะ กินอาหารแล้วเขาจะต้องการเขารับไปแล้วอ่ะเนาะ ก็คืออันนี้แหละก็คือแบบเป็นสิ่งสำคัญก็คือค่าแล้วเนาะแล้วก็ตัดกิ่งแขนงออกเล็กๆน้อยๆไป ก็คืออันนี้แม่น้องไอติมก็พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์วันนี้เนาะก็จะ ใส่เสร็จแล้วก็แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกลงมาแล้วก็จะให้น้ำ ถ้าว่าฝนตกลงมาก็ให้น้ำถ้าว่าแม่น้องไอติมพูดผิดประการใดเนาะ พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยแม่น้องไอติมเป็นคนที่พูดไม่ชัดนะทุกคนพูดไม่ชัดลิ้นเขาจะมาพันกันนะเนาะก็ยิ่งพูดไวก็ยิ่งแล้วขนาดตัวเองฟังตัวเองก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ก็ขอกราบขอโทษขออภัยทุกคนนะคะที่ว่าเข้ามาติดตามดูแม่น้องไอติมก็พูดไม่รู้เรื่อง ก็ ที่พูดไปทุกทุกอย่างก็คือประสบการณ์ของแม่น้องไอติมทางนั้นนะคะ ทุกคน ให้แม่น้องไอติมไปเอาความรู้มาจากที่อื่นแม่น้องไอติมไม่รู้เรื่องเลยก็คือเอาประสบการณ์ของแม่น้องไอติมนี้มาแบ่งปัน แล้วก็ ทำทุเรียนไปด้วยกันก็ประสบการณ์ระหว่างสิบกว่าปีนี้มันก็คงจะมีมั่งแหละทุกคนอยู่ในสมองและติดตัวของแม่น้องไอติมไว้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง ดูด้วยกันเนาะคือแปลงนี้ก็เป็นแปลงของแม่น้องไอติมเนาะเป็นแปลงครอบครัวของแม่น้องไอติมที่แปลงเล็กๆของเราเนาะที่เราแบบ ตอนนี้เราก็ทำให้คุณตาคุณยายก็คือทุเรียนอยู่ที่พันกว่าต้น ของคุณตาคุณยายก็คือเท่าแก่แต่เราเรียกคุณตาคุณยายเพราะว่าท่านมีพระคุณกับแม่น้องไอติมและพ่อน้องไอติมเราก็เลยนับถือท่าน ก็คือ แล้วก็ ดูกินเปอร์เซ็นต์ทำกินเปอร์เซ็นต์มังคุดและทุเรียนแต่ทุเรียนตอนนี้ทุเรียนของคุณตาคุณยายเขายังไม่โตเยอะเป็นทุเรียนแบบสี่ปีห้าปีพอๆกันกับของแม่น้องไอติมเนี่ย พอคุณตาคุณยายก็ให้เป็นรายวันไปก่อนแล้วก็ดูแลไปก่อนก็เหมือนของเราดูแลไปด้วยกันน่ะพอถึงวันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้แม่น้องไอติมก็ยังไต่เต้าเนาะก็ยังไม่ได้ มีอะไรสำเร็จก็ยังมีต่อแข้งต่อขาทุกคนก็คือ ก็ผู้ใดอยากสนับสนุนหรือว่าอยากจะ สนับสนุนช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะก็ ก็เมตตา อย่าข้ามโฆษณาก็ได้นะคะขอแล้วขออีกจนท่านเบื่อเนาะทุกคนก็อย่าเบื่อแม่น้องไอติมนะคะก็ทุกวันนี้ก็ขอพี่น้องขออย่างเดียว เนาะขอขอไม่ให้ข้ามโฆษณาแล้วก็ไปซื้อ ที่เขาอยากจะถ้าเราไม่ไม่ข้ามโฆษณามันก็มีอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราต้องการอยากจะรู้สินค้าที่ว่า เขาโฆษณามานี้ เราอยากจะรู้ว่าเขาขายตรงไหนมันดียังไงเราไม่ข้ามมันก็มีประโยชน์นะทุกคนเราดูแล้วเราก็เอามาปรับปรุงใช้เราอยากจะใช้ สบู่หรือว่าเราจะใช้อย่างอื่นคือเขาโฆษณาอยากจะให้เราทำอะไรแล้วก็ดูโฆษณาก็มันก็มีประโยชน์นะทุกคนนั่นนะถ้าเราไม่ดูแล้วเราจะคิดอยากจะซื้อเราทุกคนเนาะทุกคนอ้าวก็คลิปนี้ก็แม่น้องติมขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็ว่าหลายใหญ่ห่างแล้วเนาะเดี๋ยวทุกท่านสิเบื่อเนาะ ก็ตรงไหนที่ว่าผิดพลาดกับการใดว่าบริษัทก็ถือว่าแม่พี่น้องไอติมเป็นตลกให้ท่านขำเนาะแม่น้องไอติมไม่ได้ มีกิจนาจะทำแบบให้พี่น้องแบบเครียดนะคะอยากให้พี่น้องขำมีความสุขเนาะอันนี้เราก็ติดตามไปด้วยกันว่าแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานของแม่น้องไอติมนี้ จะ ลงอีกถ้ามีเงินนะทุกคนจะเหลืออีกก็คือยี่สิบต้นแต่ลงให้มันเป็นร้อยห้าสิบต้น ก็คือให้เต็มพื้นที่เลยนอกจากนั้นเราก็เต็มพื้นที่แล้วก็ดูแลเอาแบบ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ปีหนึ่งหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเราจะได้เงินเท่าไหร่แม่น้องไอติมจะ จะทำให้ท่านดูทุกขั้นตอน ว่าเราจะ ระหว่างนาหนึ่งไร่อะแม่น้องไอติมมีลานาที่บ้านหนึ่งประมาณสี่ห้าไร่ แล้วก็มามีสวนทุเรียนหนึ่งไร่ที่นี่ แล้วเราจะฟื้นตรงไหนเราจะชีวิตเราจะดี ที่นาหรือว่าที่สวนทุเรียน ค่อยติดตามต่อไปนะทุกคนอย่าลืมนะคะช่องแม่น้องไอติมลุยสวน ก็มีอีกช่องหนึ่งก็ขอฝากด้วยนะคะคือช่องพ่อน้องไอติมลุยสวนก็คือ ก็ช่องผัวและเมียแหละต่างคนต่างทำทุกคนก็ความรู้แบบชัดเจนหรือความรู้แบบจริงๆก็เข้าไปดูช่องพ่อน้องไอติมลุยสวนได้ความรู้แบบรู้มั่งไม่รู้มั่งตลกมั่งขำๆมั่งก็มาดูช่องแม่น้องไอติมลุยสวนได้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน มีความโชคดีสุขกายสบายใจ ให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูช่องแม่น้องไอติมลุยสวนแต่เป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่หรือว่า ท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระ ดูแม่น้องไอติมหรือว่า กด Super Thanks ให้แม่น้องไอติมก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ